เขาเลาก็ใหญ่ไปน้ำพอน้ำเมรเนาะวันว่กขึ้นบ่งซืมือนนมีบ้านแต่ว่ามันเขางามค่ะคืได้วางเข้าไปนั่นน้ำพ่อบ้านบ่ถึงหาที่หลังเขาใหญ่นี่อันเดี๋ยวนี้เพรามันจะเลืออยู่ติเขาบอกเขาใหญ่บอกเขาใหญ่เออกเขาใหญ่เขาดงจันทร์ทุ่นซืมือนี้ก็ได้บ้านมันไม่ใ่หลายืนปบออันน้บ้านทาบอกไฟหวานตัวนี้ลงบางนาต้องหายเพราะเเคยกันไปเห็นบางนา ดาลัดดาเลสดาล้านอยู่น้ำกันหมดแต่ว่าเขาเขาล <ะ S 1> ข <อ S 2> ูกงามงามเขานะ<อ>เ,าเขาลูกงามมันมีนูนน่นนีหน่อยทางเมืองโครงนั่นเองเออจำก้มแจมแจมเขาก็าไปตั้งบ้านอยู่บนละลังกองนั่งบนนั่นอีกโอ้มันมีมันเป็นบ้านหนักเดงนาบ้านไทยยังวัาไม,ไมย่ยังวัดจะนาะยังว่อยู่ฝนกับไทยเลยในกรุงบ้นนี้ได้ง่ายนี้จกหันเราหันบ่กไปยามบ้านเก่าจุกเกียว เทายังก็คือพวกกันยังอยู่ในเราถศเพนยังอย่างเขาเห็นไหมแม่นพี่น้องพอแม่บอที่เขาไปเห็นหลแม่นตจกี้ไม่ยัยดาไม่ยัยหานมดเดอพวกแม่บอกลับไปเลยเดี๋ยวนี้เหลียวยู่คนเดียวเทายังดอกพี่น้องคือไม่ตายไม่พูดไปได้บานอ่ะได้บานลูกแต่ว่าแต่ว่าดินเขาอุดมสมบูรณ์ดีด้เนาะโอ้ดินใส่งามอยู่ดีเขาลูกเขา จะเดิ่จะทังเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาหนีมาแล้วในหมู่บ้านนั่นมีเยอะสองสามหลังเลยคุณพ่อแม่ไปอยู่ตอนนั้นสิว่าไปอยู่ตอนเด็กหน่อยกับว่าแล้วว่าถุก์ยากไเห็นไหมโอ้ไปอยู่ใหญ่เป็นสาวนี่เด้ยวดิตอนเล็กหน่อยเราอยู่ไหนสันตอนเด็กหน่อยกงอจิ่บานนี่หรอวะนั่นเดียวแล้วว่าถุก์ยากต้องไปหารับจ้างต้องไปทุกอย่างข้ามบันไปสันการข้ามบันพอการข้าม บ้านพี่น้องพ่อบ้านบอลระเบือโอ้อันนั้นพี่น้องแม่บ้านน้องบัวบ้านเอออันนั้นกระโม่นึงที่แตกไปอืมอ่แตกไปเท่าหลังบ้านบ้นหนีบ้านคนเฮาส่วนใหญ่หมองหดนั่นเนาะงพอเนาะงใหญ่ไปกันเรื่อยๆเนาะคือนใหหนูใหญ่มากตะอุดรหนูก็จำมันเกิดเจ้าของได้ปะเออเพราะจำอะไรบ้านใดบุญจำได้แต่ว่าบ้านขอนสายไปบ่ถือเดี๋ยวจะยู่ทา้งไปโอ้ยเดี๋ยวนี้ไปบ่ถือแล้วบ่เล็วบ้านก็จะเลื่อนบนเนาะไปพ่ถือต่ว่ายายบัมหูยายบามไปถือ แต่ว่าอันนั้นกับเบิ้งทั้งเป็นโศกกับไฟมันเป็นโศกถัวเหมาถั่วเกามันมีโศกได้พ่อได้จ้ะมันบมีรถมาไถออกให้มันลาบจนตัวมื่นมันเป็นเหี้ยวไม่พ่มือเหีวเหีวรถคุ่นได้พ่อทั้งเป็นโศกเป็นเหี้ยวมันกับบ้านเนี่ยที่ผมนุ้ยอยู่ไฟมันเป็นโศกเป็นเหี้ยว